รู้จักปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ เอเลี่ยนผู้รุกรานแหล่งน้ำไทย จากกรณีที่ประเทศไทยพบการระบาดของปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ ในหลายพื้นที่จนสร้างความเดือดร้อนให้เกษตรกร และกระทบต่อระบบนิเวศทางน้ำ ซึ่งปลาหมอคางดำถือเป็นสัตว์ต่างถิ่น เอเลียนสปีชีส์ ที่ต้องเฝ้าระวัง ถิ่นกำเนิดของปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ ปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ Black Chin Tilapia จะเห็นได้ว่าปลาชนิดนี้มีลักษณะภายนอกคล้ายคลึงกับปลาหมอเทศ โดยเฉพาะในปลาระยะวัยอ่อน เมื่อโตเต็มวัยจะสังเกตได้ชัดขึ้น ปลาหมอคางดำจัดอยู่ในครอบครัว Cichlidae เช่นเดียวกับปลาหมอเทศ ปลาชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา พบแพร่กระจายตลอดแนวชายฝั่งจนถึงแอฟริกาตะวันตกเฉียงเหนือ แพร่กระจายในบริเวณชายฝั่งตลอดแอฟริกาตะวันตกเฉียงเหนือ เช่น ไนจีเรีย คาเมรูน เซเนกัล ไอวอรี่โคสต์ กินี ไลบีเรีย โตโก สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก เบนิน แกมเบีย กินี บิสเซา สาธารณรัฐคองโก มอริเตเนีย กานา และเซียราลีโอน เป็นต้น ปัจจุบันมีการนำเข้าพันธุ์ปลาหมอคางดำในหลายประเทศ ทั้งอเมริกา ยุโรป เอเชีย โดยเฉพาะในประเทศไทย มีรายงานการนำเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปลาหมอคางดำ ส่วนใหญ่พบอาศัยอยู่บริเวณปากแม่น้ำที่เป็นน้ำกร่อย ป่าชายเลน สามารถทนความเค็มได้สูง และทนต่อการเปลี่ยนแปลงความเค็มในช่วงกว้าง นอกจากนี้ยังพบปลาชนิดนี้ในพื้นที่น้ำจืด แม่น้ำและทะเลสาบน้ำจืด ในบริเวณที่มีกระแสน้ำไม่ไหลแรง จากการทดสอบเบื้องต้น พบว่าลูกปลาหมอสีคางดำขนาด หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดห้า เซนติเมตร สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงความเค็มฉับพลันจากน้ำจืด ศูนย์ พี พี ที จนถึงความเค็ม สามสิบ พี พี ที และสามารถปรับตัวและเริ่มกินอาหารได้ใน หนึ่ง ชั่วโมง ปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ ผสมพันธุ์อย่างไร มีขนาดเท่าไหร่ปลาหมอคางดำ เมื่อมีขนาดโตเต็มวัย อาจมีขนาดลำตัวยาวถึง แปด นิ้ว หรือมากกว่า การจำแนกเพศของปลาหมอคางดำจากภายนอกไม่ชัดเจน เมื่อโตเต็มวัย ปลาหมอคางดำเพศผู้จะมีสีดำบริเวณหัวและบริเวณแผ่นปิดเหงือกมากกว่าเพศเมีย เมื่อถึงระยะช่วงระยะเวลาจับคู่ผสมพันธุ์จะเข้ามาในเขตน้ำตื้น ปลาเพศเมียทำหน้าที่ขุดหลุมสร้างรัง เพศผู้ทำหน้าที่กระตุ้นให้มีอาการเพศเมียไข่ และผสมกับน้ำเชื้อภายนอก ปลาหมอคางดำสมบูรณ์เพศและวางไข่ได้รวดเร็ว แม่ปลาหนึ่งตัวสามารถให้ไข่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟอง การฟักไข่และดูแลตัวอ่อนในปากโดยปลาเพศผู้ โดยไข่จะใช้เวลาฟักประมาณ สี่ถึงหก วัน และพ่อปลาจะดูแลลูกปลา โดยการอมไว้ในปากนาน ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ กินอะไรเป็นอาหาร ปลาหมอคางดำ เป็นปลาที่กินทั้งพืชและสัตว์ แพลงก์ตอนลูกปลา ลูกหอยสองฝา รวมถึงซากของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้จากการสอบถามและทดลองในห้องปฏิบัติของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง เขตสองสมุทรสาคร พบว่าปลาหมอคางดำ ชอบกินกุ้งทะเล โดยเฉพาะกุ้งกุลาดำ กุ้งขาวแวนนาไมและกุ้งแชบ๊วย รวมถึงลูกปลาวัยอ่อน จากการตรวจสอบความยาวของลำไส้ปลา พบว่ามีความยาวมากกว่า สี่ เท่าของความยาวลำตัวปลา โดยมีระบบการย่อยอาหารที่ดี สามารถย่อยกุ้งได้ภายในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปลาหมอคางดำ มีความต้องการอาหารอยู่แทบตลอดเวลา ประกอบกับนิสัยของปลาที่ค่อนข้างดุร้ายเมื่อเทียบกับปลาหมอเทศ ผลกระทบจากการระบาดของปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ ปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ ถือเป็นปลาต่างถิ่นที่เป็นเอเลียนสปีชีส์ที่เมื่อถูกปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติแล้ว จะเข้าไปรุกรานทำลายสัตว์น้ำในระบบนิเวศธรรมชาติ เกิดความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ทำให้ปลาบางชนิดเสี่ยงสูญพันธุ์ และทำให้เสียสมดุลระบบนิเวศใต้น้ำด้วย วิธีการกำจัดและการป้องกันการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำ หรือปลาหมอสีคางดำ หนึ่ง การเตรียมบ่อ ตากบ่อให้แห้งสนิท สอง กรองน้ำด้วยถุงกรองหรือใช้คลอรีนเพื่อทำลายไข่ของปลาและลูกปลา สาม ใช้กากชาเพื่อฆ่าปลาในบ่อก่อนการเลี้ยงสัตว์น้ำ สี่ เลี้ยงปลากระพงขาวทดแทนการเลี้ยงกุ้งทะเล หนึ่งถึงสาม รอบ หรือจนกว่าไม่มีการแพร่กระจายของปลาหมอสีคางดำในพื้นที่หรือในบ่อ โดยปล่อยปลากระพงขาวขนาด สองถึงสี่ นิ้ว กรณีปลากระพงขาวมีขนาดเล็ก ให้อนุบาลให้มีขนาด สามถึงสี่ นิ้ว ในกระชังก่อนปล่อยปลาสู่ในบ่อ ควรอนุบาลลูกปลากระพงขาวด้วยปลาหมอคางดำสดสับ เพื่อให้ปลากระพงขาวคุ้นเคยกับการกินเนื้อปลาหมอคางดำ เพื่อให้ปลากระพงขาวกินลูกปลาหมอสีคางดำวัยอ่อน โดยปลากระพงขาวสามารถกินปลาหมอสีคางดำที่มีขนาดเล็กกว่าปากปลากระพงได้ ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารปลากระพงขาว ปลากระพงขาวสามารถกินเหยื่อหรือปลาหมอสีคางดำที่มีขนาดเล็กกว่าความกว้างของปาก อย่างไรก็ตาม การปล่อยปลากินเนื้อ เช่น ปลากระพงขาว ลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ ควรทำด้วยความระมัดระวังเพราะปลากระพงขาว อาจเลือกกินสัตว์น้ำหรือปลาชนิดอื่นๆ ที่จับกินได้ง่าย จากในแหล่งน้ำธรรมชาติก่อนที่จะเลือกจับกินปลาหมอสีคางดำ และปลาหมอสีคางดำวัยอ่อนก็หลบอยู่ในปากของพ่อปลา ทำให้ยากที่ปลากระพงขาวจะจับกินได้โดยง่าย ซึ่งแตกต่างจากหมอสีคางดำที่พบในบ่อที่มักจะพบปลาหมอคางดำจำนวนมาก เมื่อปล่อยปลากระพงขาวลงไปปล่อยในบ่อ ปลากระพงขาวจึงจำเป็นที่จะต้องกินปลาหมอสีคางดำ เพราะไม่มีปลาเหยื่อหรือสัตว์น้ำชนิดอื่นให้กิน ดังนั้นการปล่อยปลากระพงขาวลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติ ต้องมีการตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่าแหล่งน้ำนั้นถูกปลาหมอสีคางดำบุกรุกจนแทบไม่มีสัตว์น้ำชนิดอื่นอยู่เลย จึงเหมาะสมที่จะปล่อยปลากระพงขาวลงไปเพื่อควบคุมปริมาณปลาหมอสีคางดำ